ปี 2002 ถือเป็นปีที่เลวร้ายในชีวิตของเจนริชาร์ดสัน ตั้งแต่ต้องเสียพ่อกับแม่ไปให้กับความกระหายเลือดของเจฟเดอะคิลเลอร์ เราพาคุณมาที่นี่เพราะคุณมีกรุ๊ปเลือดที่สมบูรณ์แบบต่อกระบวนการนี้ เพื่อคิดค้นซีรั่มที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถด้านต่างๆของมนุษย์ โดยมีจุดประสงค์เพื่อติดตามและจับกุมเจฟฟรีย์วูดส์ผู้ต้องสงสัยที่ต้องรับผิดชอบต่อการตายของบรูซและพอลล่า พ่อแม่ของคุณ ตอนนี้ที่แขนของคุณมีเข็มฉีดยาติดอยู่ นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งของเราจะนำซีรั่มดังกล่าว ฉีดเข้าไปในเส้นเลือดเพื่อเข้าไปแทนที่เลือดของคุณ ขอบคุณที่ช่วยฉัน และทำให้ฉันเป็นอย่างที่ฉันควรจะเป็น ฉันรู้แล้วว่าตอนนี้ฉันต้องทำอะไร ฉันต้องฆ่าเจฟฟรีย์วูดส์และยุติความหวาดกลัวที่หมอนั่นสร้างขึ้นมา ถ้ามันไม่ถูกฆ่าจะต้องมีการสูญเสียชีวิตของผู้บริสุทธิ์อีกมากมาย ตอนนี้ฉันแข็งแกร่งขึ้นมาก แม้แต่อาวุธก็ทำอะไรฉันไม่ได้ ใครก็ตามที่กล้าขวางฉัน ฉันจะทำให้สิ่งสุดท้ายที่พวกมันจะได้เห็นก่อนตายก็คือฉัน ฉันจะฆ่าเจฟเดอะคิลเลอร์และจะไม่มีใครหยุดฉันได้